นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ ไม่ใช่เกิดจากจิตของมนุษย์ ที่เกิดสุขเรียกว่าสวรรค์เกิดทุกข์เรียกว่านรกหรือ นรกสวรรค์มีจริง ทีนี้นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่จริงก็อยู่ข้อเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่า ผีมีจริงหรือไม่จริง นรกสวรรค์ ตามตำราท่านก็ท่านก็กล่าวว่าสวรรค์มีหกชั้นนรกมีอยู่ถึงแปดขุม แล้วมันอยู่ที่ตรงไหน นรกก็อยู่ที่นี่สวรรค์ก็อยู่ที่นี่ ในเมื่อผู้ตายไปแล้วเป็นโอปปาติกะ ในเมื่อเกิดผุดขึ้นเป็นตนเป็นตัวมีบาปกรรมที่จะต้องตกนรกนรกผุดขึ้นมารองรับในขณะนั้น ผู้ที่ทำบุญแล้วจะได้สวรรค์เกิดเป็นโอปปาติกะเป็นเทวดาถ้าจะมีวิมานอยู่วิมานก็ผุดขึ้นมารองรับ กิ่งไม้กิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นด้วยตาว่ามันเป็นกิ่งไม้แต่เทวดาไปเกาะอยู่นั่น ในความรู้สึกของเขานั้นเหมือนว่าเขาได้อยู่ในวิมานสูงตั้งสิบสองโยชน์ อันนี้มันเป็นกรรมนิมิต